มันเป็นรางวัลจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับ เป็นรางวัลของการตลาดของสมาคมการตลาดครับ เราได้บนแคมเปญอันนู้น Squid Ink ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้บอกอะไรเลย รีบไปไหนเขามีเวลาสิบห้านาที
จริงๆเซนอยากยินดีด้วยตั้งแต่แรกเลยค่ะ
โอเค
ที่บอกว่าได้รางวัลยินดีด้วยค่ะ
รางวัลนั้นเป็นรางวัล ชื่อรางวัลอะไรวะ ซี เอ็ม โอ อะไรไม่รู้
ค่ะ
คือแปลเป็นไทยเหมือนประมาณว่ารางวัลขวัญใจช่างภาพแต่ไม่ใช่อะครับมันเป็นรางวัล
อ่า
การตลาดที่ดีที่สุดแห่งปี Most Popular
ใช่ไหมคะ
ที่ ซี เอ็ม โอ Most Popular Award สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมาจากแคมเปญการตลาดในเมืองไทยทั้งหมดที่ส่งเข้าประกวด หนึ่งร้อยสิบสาม แคมเปญครับ
อืม
มาม่าได้อันดับหนึ่ง จากแคมเปญ Squid Game นี่แหละครับ Squid Ink ครับผม ขอบคุณต้องบอกขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ มันมีคนลุ้นอยู่ว่าผมจะพูดหรือเปล่า ขอบคุณทีมงานไฟอีสนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเอเจนซี่คู่ใจ
กำลังสำคัญ อืม
ตั้งแต่วันแรกของมาม่า
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ day one เลย
ใช่ครับ
จนถึงวันนี้แล้วก็ยาวๆต่อไปในอนาคตด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากรางวัลนี้แล้วเซนเชื่อว่ามีความภาคภูมิใจตลอดเส้นทางการทำงานของพี่โจ แล้วก็ทีมงานมากๆเลย แต่พูดถึงเรื่องของการตลาด หนึ่งในนั้นที่เราเห็นกันอย่างชัดเจนเลยตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ภาพที่ชัดมากๆเลยคือเราได้เห็นว่ามาม่าเนี่ยเป็นเพื่อนเราจริงๆ ถ้าพูดถึงอายุของมาม่าอายุเท่าไหร่นะคะห้าสิบกว่าไหมคะพี่โจ
ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
นับนับจีนใช่ป่ะ
นับจีนด้วย
ห้าสิบสี่ครับ
คือเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นแบบผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราอยู่เลยค่ะ หนึ่งในกลยุทธ์ที่เซนรู้สึกว่าสัมผัสได้แน่ๆเลย อินฟลูเอนเซอร์ คือพี่โจคะมาม่ามีหลักการมีกลยุทธ์ในการเลือกอินฟลูเอนเซอร์ยังไงคะ เพราะว่าเจาะไปในหลากหลายกลุ่มเป้าหมายมากๆค่ะพี่โจ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเผอิญเรามีเวลาว่าง เอากลับไปเมื่อกี้กันก็ได้ครับ หน้าสไลด์เมื่อกี้กันก็ได้
เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า คือช่วงโควิดที่ผ่านมาครับ มีเวลาเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ ก็ถือโอกาสไปเรียนต่อปริญญาเอก เรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ว่าอินฟลูเอนเซอร์มีผลต่อการตัดสินใจซื้อบะหมี่สำเร็จรูปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ซึ่งผลมันออกมางานวิจัยออกมาว่ามีผลมาก จริงๆมันก็มีหลายยุคหลายสมัยของมาม่าครับที่ใช้ศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ แต่ว่าก็ใช้ไปหยุดใช้ไปหยุดเพราะมีความเชื่อและไม่เชื่ออยู่
อืมค่ะ
สับไปสับมาอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยมองว่าอ่ะอย่างนั้นถ้าเกิดผล research มันออกมาจริง เราลองใช้แบบตั้งใจใช้ไหม
ค่ะ
มาม่ามีอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับ แต่ว่าเราพยายามจะเปลี่ยนวิธีการมุมมองของมัน ไม่ให้มันแก่ไปตามอายุหรือปีที่นับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดมองอันแรกครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะเรา
ค่ะ
เรากึ่งกึ่ง hijack เพลง เรามาทำ side story ของหนังเรื่อง รักแรกโคตรลืมยาก
รักแรก
รักแรกโคตรลืมยาก แล้วก็มีเอามาม่าเข้าไป
ค่ะ
tie-in ในมิวสิกวิดีโอนั้น
อืม
ณวันนี้ยอดใน YouTube บนมิวสิกวิดีโอนี้ผมว่าเกิน สิบ ล้านวิว ก็ so far so good
ค่ะ
ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็มาใช้อิ้งค์ วรันธร
ค่ะ
นะครับ โดยที่มีคุยกับวรันธรประมาณหนึ่งว่า expectation เราแบบไหนเขายังไง
อืม
ก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มี story ของอิงที่ผ่านผมเข้าใจว่าทุกคนรับทราบกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะแฟนคลับว่ามาม่ากับอิงเนี่ยมีอะไรทำร่วมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่เสือซึ่งจริงๆอ่ะทางทีมทีมที่เป็นผู้สื่อข่าวสายการตลาดอ่ะเขาวิเคราะห์ให้ว่าพี่เสือครับเป็นพรีเซนเตอร์ที่เป็นครีเอเตอร์ด้วย
อืม ค่ะ
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์เฉยๆ
อืม ค่ะ
ผมมองว่าการที่มีพี่เสือเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นตัวสารละลายอะครับที่ทำให้ความกลมกล่อมและภาษาที่พูดออกไปเนี่ยมันดูเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้น
อืม เข้าถึงง่ายด้วย
ครับผมจนมาถึงคนสุดท้ายที่เดี๋ยวเรานี้เราผมว่าคนเห็นกันแล้วล่ะนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะเดายากมากๆเลยค่ะ
เดายากมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่เคยเจอ
ซึ่ง ไม่เคยเจอกันเหมือนกัน
ไม่เคยเจอ อืม
นะครับ ก็เรามาว่าเราจริงๆอะมันเหมือนกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นศิลปินดารา
ค่ะ
เป็นดาราต่างๆ แต่ณวันนี้ผมแยกไม่ออกแล้วว่าดารานักร้องศิลปิน ผมว่าเขาก็ทำได้หมด
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้อาจจะมีอินฟลูเอนเซอร์มาร้องเพลงซะหน่อยไหมคะ นางเตรียมกันมา
อินฟลูเอนเซอร์วันนี้มีหลายๆท่านที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยค่ะ
มา นะครับ ก็ไปหน้าที่สองก็ได้ครับ
หน้าที่สองค่ะนี่
ถามว่าอะไรนะครับ
อินฟลูเอนเซอร์มีหลักการในการเลือก อินฟลูเอนเซอร์ยังไงพี่โจ
หลัก
แอบอยากรู้เหมือนกัน
การคือด้วย theoretical อีกนั่นแหละ
ค่ะ
ทาง Data First ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Far East เนี่ยเขาก็บอกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
Influencer มันมันมัน fragment มากๆคือใครตามใครมักจะเจอคนนั้นอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ตามคุณก็จะไม่เจอ
อืม
ผมพูดตรงๆว่าเราใช้ อินฟลูเอนเซอร์หลากหลายอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ
อืม ค่ะ
มุมบนขวานั้นใครวะ
พี่อ้อมไหมคะ
ใช่เหรอ
เหมือนวันนี้ก็มานะคะ เอารูปไปใช้ได้ยังไง พี่อ้อม พี่อ้อม หรือเราต้องการ
หันไปหาคนข้างหลัง เออ หันไปหาคนข้างหลัง
พี่อ้อมพิยดาวันนี้ก็มาด้วยนะคะ มีหลายท่านเลยค่ะพี่โจ
ก็ จริงๆแล้วอะครับ เราเราแค่รู้สึกว่าการที่เราเราเราได้รู้จัก โอ้โห มี โอ บี เจาะด้วยเว้ย
โอ้โห จริงจังมากค่ะ มีใครอีกไหมคะอยากจะเจาะไปที่ใครอีกไหมคะ
จ่ายสองแรงอีกต่างหาก อินฟูเราไม่ได้จ้าง
คือ
เราไม่ได้จ้างอินฟู
เห็นเห็นชัดแล้วพี่โจว่าเราเจาะไปในหลากหลายกลุ่มเป้าหมายมาก
ครับเพราะจริงๆอ่ะคือมันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นใหม่ๆกับอินฟูพี่ตัดออกไปเถอะผมเกรงใจหน้าผมพี่เอาขออินฟูเหมือนเดิม
ๆค่ะ <laughs> อ่ะกลับมาแล้วค่ะ
อ่ะอย่างอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
คุณมิ้นขออภัยที่เอ่ยนาม
ค่ะ
ไม่ได้จ่ายตังค์แล้ววันนี้ล้อเล่นคือ
<laughs>
มิ้นก็เป็นหนึ่งในอินฟูที่เป็นการสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมา
อ่า
ให้กับเราเหมือนกัน
ค่ะ
คือตอนนู้นนานมากแล้วครับก่อนโควิดเอ่อมิ้นเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วว่าเขาเป็นอินฟูสายเดินทางแล้วเราก็รู้ว่าคนที่เดินทางทุกคนเนี่ยจะต้องมีมาม่าติดไปด้วยเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีมาม่าและและและมิ้นถ้าเกิดมันไปด้วยกันได้มันจะทำอย่างพี่โบ้สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เอ็ม ไอ นะครับโฆษณาให้หมดเลยมาเลทครับพี่โบ้มาสายนะครับ
<chuckles> รถติดค่ะ
ล้อเล่นก็
<chuckles>
มิ้นท์ฮะมิ้นท์โอเค
ค่ะพี่มิน
ผมแค่รู้สึกว่าวันที่ผมไปเจอมิ้นท์ผมไปเจอด้วยตัวเอง
ค่ะ
ผมจะเอาอะไรไปให้เขาดี
อืมมาม่า
ดอกไม้ก็ไม่ใช่ผมเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงก็ไม่ควร
<chuckles> ค่ะ
ผมขายมาม่างั้นผมทำมาม่าให้เขาแล้วกัน
อ่า
ถ้วยแรกในโลก
เป็นยังไงคะ
ก็คือ My Own Cup มันเกิดขึ้นจากมิ้นท์นี่แหละครับ
อ่า
ผมก็แค่ไปขโมยรูปเขาในโซเชียลมีเดียมาปริ้นลงข้างถ้วย
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นเป็นถ้วยแรกแล้วก็ทำบ้านๆคัตเตอร์ตัดง่ายๆขับรถไปโรงงานไปขึ้น
อื ม อืม
forming ถ้วยเอาใส่เข้าสายการผลิตแล้วก็ออกมา
ค่ะ อืม
มิ้นได้คนแรกในโลกของเวอร์ชันนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะวันนี้ศิลปินอินฟูทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมงานกับมาม่าผมคิดว่ามีทุกคน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมว่าทุกคนเนี่ยก็หมดเลยนะ
มีมีอีกหนึ่งท่านที่เหมือนวันนี้ก็มาด้วยค่ะ
อ่ามีพี่อู๋ด้วยนะครับพี่อู๋พี่อู๋สปินไนและพี่ซูชิงขอบคุณมากนะครับ
พี่อู๋สปินไนนะคะวันนี้ก็มาด้วยนะคะกับพี่ซูชิงนะคะยังไงคะเกี่ยวข้องอะไรกับพี่อู๋คะพี่โจ
เกี่ยวข้องอะไรกับพี่อู๋เหรอ
ใช่ค่ะ
วันนั้นเราไปหาพี่อู๋ที่ออฟฟิศเราแค่รู้สึกว่ามาม่ามีแคมเปญอยู่แคมเปญหนึ่งครับมาม่าแจก
อ่า
iPhone ตอนปลายปีชิงโชคข้างถ้วย
อืม
แล้วก็ Far East ก็คิดขบวนการมาเรารู้สึกว่ามันเป็นขบวนการธรรมดาไปงั้นผมไปหาพี่อู๋เลยดีกว่าว่าพี่ปกติพี่ไปงานเปิดตัว Apple ทุกปีอยู่แล้วถ้าเกิดมาม่าปีนั้นอยากแจก iPhone อะตอนพี่ไปแล้วท้ายคลิปอะพี่ช่วยพูดคำหนึ่งได้เปล่าว่าถ้าอยากได้ติดตามมาม่านะครับ
อืม
แค่นั้นแค่นั้นเลยสั้นๆแล้วกลับมาพี่ค่อยทำคลิปกับมาม่าว่ากันพี่บอกเอาแค่นั้นเลยเหรอเอาแค่นั้นเลยครับไม่ต้องมีโลโก้มาม่าไม่ต้องมีอะไรพี่ก็รีวิวตามพี่ปกติเลยตอนจบผมขอแค่นั้น
สั้นๆ ค่ะ <chuckles> อ่า ค่ะ
แล้วพี่อู๋ก็ทำให้แค่นั้น
ค่ะ
แล้วกลับมาก็รีวิววิธีการชิงโชคแคมเปญมาม่าครับ
อืม
iPhone ผ่านช่องพี่อู๋แล้วผมก็ใช้สื่อปกติทั่วๆไป
ค่ะ
จนวันที่แคมเปญ launch แจก หกสิบ วัน หกสิบ เครื่อง แล้วก็วันที่ผู้โชคดีมารับรางวัลนะครับ ผมก็ทำ research เล็กๆ ว่าคุณรับข่าวสารมาจากไหน
อืม
เรตติ้งของพี่อู๋และทีวีเท่ากัน
อืม
แปลว่ารับรู้จากพี่อู๋และรับรู้จากทีวีเท่ากัน
ค่ะ เท่าๆกัน
มันแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าถ้าเกิดคุณยังใช้วิธีเดิมๆ สื่อสารเดิมๆ คุณก็ได้ target กลุ่มเดิมๆ
ค่ะ
แต่คุณแจก gadget อ่ะ คุณไปช่องพี่อู๋ ไม่แน่ใจมาม่าเป็นตัวแรกว่าพี่เป็นสินค้าอุปโภคที่รับประทานได้ตัวแรกที่พี่รีวิวป่ะครับ
ตัวแรกนะคะ
ตัวแรกนะครับ
เซนชอบบรรยากาศนี้มากเลยเหมือนเราอยู่กันที่บ้านแล้วก็อยากจะคุยอยากจะถามใครได้เลยเนาะพี่โจเนาะ
เดี๋ยวจะมีอย่างนี้เรื่อยๆครับ
เป็นเป็นอย่างนี้นะคะเตรียมตัวนะคะทุกคนเลยนะคะค่ะ
นั่นแหละครับ มันก็เราก็เริ่มรู้จักพี่อู๋มากขึ้น แล้วก็พี่อู๋อยากทำอะไรพี่อู๋บอก
ค่ะ
ไม่ได้มีการบังคับกันก่อนว่าพี่อย่าทำเลยหรือจะทำ
ค่ะ
บางทีเขามีไอเดียอย่างตอนนู้นช่วงสงกรานต์รถ อี วี ที่
อืม
ขับไปต่างจังหวัด แล้วมันจะไหวไหม
ค่ะ
พี่อู๋บอกเฮ้ยมีไอเดียเนี้ยเอาป่ะ บอกเอาพี่อยากลอง
อ่า
ก็มาทำกัน จนเดี๋ยวพี่เขาจะมีงาน Meet and Greet
Meet and Greet พี่อู๋
พี่อู๋สปีดไนน์อาร์มวันที่สิบที่ตรงเนี้ยสยามพิฆเนศ
วันที่สิบนี้ก็คืออาทิตย์หน้า
วันที่สิบนี้ อาทิตย์หน้าวันพุธ
วันพุธนะคะ
ซึ่งบัตรโซเอาไปแล้ว
อ๋อโอเค
ผมก็พูดลอยๆว่าใครยังไม่อยากมีใครไม่มีบัตรก็ช่วยไม่ได้
<laughs>
บัตรโซเอานะครับ
ใครที่มีบัตรก็เป็นผู้โชคดี
ก็ไม่น่าเชื่อว่าบัตรโซเอาพี่เขาก็ยังไม่เชื่อเหมือนกัน
อืม
<laughs> ก็นั่นแหละครับ เราเราถึงแค่รู้สึกว่ามันเราเป็นเพื่อนกันอย่างบ้านเทพลีลาพี่เหว่งพี่เติร์ด
ค่ะ อืม
เราก็เป็นเพื่อนกันเราแค่รู้สึกว่ามีอะไรมาคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำอะไรมาทำมีเชฟพลอย
ค่ะ
มีพี่เป๊กสัญชัยที่เราอยู่มุมนู้น
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถม
อ
ใช่ไหมื
มเนี่ยแหละครอบครัว
พี่พราวส้มมาลีก็เป็นผมว่าก็เกือบครบแล้วนะ
เปิดบ้านมาเจอคนคุ้นเคย ค่ะ
ทีมงานเนี่ย นางแมวป่าก็มาก้อยนัตตี้ดีมมากันหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มานะครับ
มีทุกกลุ่มเป้าหมายเซนเข้าใจแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นแล้วค่ะพี่โจว่าพี่โจเนี่ยแหละคือตั้งใจในการที่จะริเริ่มแล้วก็ต่อยอดเรื่อยๆด้วยในทุกๆกลุ่มเป้าหมายทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่เซนว่าเห็นภาพชัดเจนเลยและเชื่อว่าแฟนๆก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะคะก็คือการที่มาม่าเนี่ยเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ในคอนเสิร์ตต่างๆเยอะมากๆมันมันเหมือนกับว่าเราได้มีมาม่าเป็นเพื่อนไปคอนเสิร์ตทุกคอนเสิร์ตที่เราไปเลยแบบนั้นเลยค่ะอยากรู้ว่าในมุมมองของการมีคอนเสิร์ตเป็นตัวตั้งแล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
Music Marketing เข้ามาเกี่ยวข้องกับมาม่าด้วยมีมุมมองมีหลักการยังไงคะสำหรับพี่โจ
ความอยาก
<laughs>
และความผิดพลาด
ค่ะ
ครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคอนเสิร์ตเยอะขนาดนี้
อันนี้ไม่ตั้งใจมา
ไม่ได้ตั้งใจครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อันนี้เป็นแค่ title นะครับ ถ้าเกิดเป็น main เฉยๆเนี่ย
ค่ะ
น้องป่านนับให้ผมว่าปีนี้ผมน่าจะ สี่สิบแปด คอนเสิร์ต
โอ
ผม้ว่าผมว่าเยอะเกินไปครับ ปีหน้าเราเราพยายามจะลดลงมานะครับ
ค่ะ
แต่ปีหน้าก็ พี่จิ๊บมองหน้า ทุกคนมองหน้า
<laughs> พี่จิ๊บบอกลดไม่ได้
มึงจะลดเหรอ
<laughs> ปีหน้าก็มีวางแผนเอาไว้แล้ว
ก็ มีวางแผนไว้แล้วครับก็เรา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 น่าจะจัดกับ
ค่ะ
partner ที่ใกล้ชิดกับเรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ พี่โตสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะโอ้ยพี่โจเซนอยากไปอีกคือจริงๆเราเหลืออีกสองคำถามในเวลาที่ค่อนข้างกระชับมากๆเซนอยากรู้
กระชับเวลาหน่อยค่ะเลยห้านาที
ใช่ค่ะ ตัวแดงตัวใหญ่มากด้วยค่ะ
เรามากับเจ้าของสถานที่เราไม่กลัวอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคิดเงินเพิ่ม
ไปเรื่อยๆได้เป็นแบบ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
feel สบายๆเซนว่างานวันนี้จบสักทุ่มสองทุ่มกำลังดีอ๋อนานไปพี่โตไม่ว่าง
เรามี ไม่นานไปครับ พี่โตบอกเคลียร์คิวแล้ว
อะแต่ว่าเซนอยากรู้ถึงมุมมองในการทำการตลาดเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าพูดถึงการตลาดเซนเชื่อว่าการตลาดมันจะอยู่นิ่งไม่ได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ ทิศทางของการตลาดของเราหลังจากนี้หรืออะไรยังไง พี่โจนิดนึงได้ไหมคะ
หลังจากนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยครับ คือเมื่อกี้คำแรกที่ขึ้นมาถามว่าเป็นยังไงบอกว่าเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
คือทิศทางมาม่าครับ จะบอกว่าไร้ทิศทางก็ไม่เชิง แต่เราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเหมือนเดิม เราอยากจะทำอะไรที่มัน challenge ตลาด
ค่ะ
มันจะมีคำขู่มาตลอดว่าถ้ามาม่าเลือกซื้ออันนี้มาม่าไม่ทำอันนี้จะมีคู่แข่งเข้ามา ผมบอก
อ่า
welcome
อืม
เราอยากให้ทุกคนมาพัฒนาความสนุกด้วยกันในตลาด ไม่ว่าจำเป็นว่าจะต้องเป็นแบรนด์มาม่าอย่างเดียว เราคิดว่าทุกทุกสินค้าก็มี pain point คล้ายๆกันมี
ค่ะ
learning คล้ายๆกัน เราเราอยากให้ทุกคนนะครับ enjoy moment การทำงานไปด้วยกัน
อืม
สนุกไปด้วยกัน คือถึงแม้ว่ามาม่าปีนี้ซื้อปีหน้าไม่ได้ซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วใครเข้ามาผมไม่ได้ว่าอะไรเลย เราแค่รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
create อะไรใหม่ๆด้วยกัน แล้วสนุกไปด้วยกัน ไม่บังคับ
ค่ะ
อะไรเลยครับเป็นกันเองมากๆประมาณนั้นมากกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ Music Marketing ก็เป็นหนึ่งที่เราคิดว่ามาม่าปีนี้หรือและปีที่แล้วเล่นหนักมาก
ค่ะ
ปีหน้าเราอาจจะไปในมุมที่เข้มข้นมากขึ้น
อืม
ปีหน้ามาม่าอาจจะเข้าไปใน influ ที่มากกว่านี้
ค่ะ
เราอาจจะเข้าไปในมุมบางมุมที่แบบมาม่าเข้าไปทำไมหรือมาม่าทำเพื่ออะไร
ค่ะ
เข้าไปถึงจะรู้ครับว่าทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวเราจะเห็นเราจะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง
เราจะเห็นเราจะรู้ครับอย่างงานวันนี้ครับเราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้เป็นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แต่บางอย่างอ่ะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้นี่ เพราะเราทำโดยเราไม่กลัวโดนไล่ออก
อืม
แต่เราเข้าใจว่าศิลปินอ่ะมีบ้านมีค่าย
ค่ะ
บางอย่างอ่ะมันก็ต้องดูเส้นนิดนึง เราก็ต้องเข้าใจในบริบทเขาว่าเขาเกินเส้นตรงไหนเส้นอยู่ตรงไหน เราก็แบบอ่ะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันไป
ค่ะ
ว่าบางอย่างเขาก็ไม่สามารถทำอย่างที่เราอยากให้เขาทำได้ แต่บางอย่างเนี่ย มันก็ทำได้แบบที่เขาไม่เคยรู้ว่าเขาทำได้
อืม
ครับ
เซนว่าสุดยอดมากๆ ทุกอย่างที่พี่โจแชร์มาด้านบนเวทีอาจจะเป็นแค่เสี้ยวเดียวของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาม่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณไม่คือเซนว่ามันมีอะไรที่เราต้องรู้จักมาม่ากันไปเรื่อยๆ
นิดนึง
ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับมาม่าเป็นอย่างดี
มาม่ามันจะมี keyword คำหนึ่งครับที่เราได้คุยกัน
คือ ค่ะ
มาม่าเราอยากให้มาม่าเป็น life partner
อืม
หรือเป็น safe zone ของทุกคน
ค่ะ
คือไม่ว่าคุณอยู่ไหนอะครับ คุณ take มันซะ take มาม่าไม่ take ยานะ ก็คุณจะรู้สึก safe ไม่ว่าคุณจะกินอะไรไม่อร่อยอะ
<laughs> อืม
คุณกลับมาบ้านกินมาม่า
มาม่าคือคำตอบ เวลาคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร หรือว่าบางทีคิดออกว่าจะกินอะไรก็คือมาม่า
ถูกครับ คุณไปเมืองนอกคุณคิดถึงบ้านคุณกินมาม่าครับ
ค่ะ เป็นเพื่อนในการเดินทางด้วย
ใช่ครับ
นะคะ เอาเป็นว่ามาม่าคือบ้านของเราและทุกบ้านเซนเชื่อว่ามีมาม่าอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โจด้วย พี่โจคะเดี๋ยวเราจะลุกขึ้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าบ้านเราใหญ่พอ